ดูคลิปเยี่ยมชมโครงการก่อนที่คุณจะไปดูบ้านและคอนโดกลับมาพบกันอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้พาคุณมาดูโครงการบ้านเดี่ยวที่อยู่ในทำเลที่ได้รับความนิยมสูงมากๆ นั่นก็คือรังสิตนครนายกนั่นเอง และที่นี่คือคาซ่าวิลล์รังสิตคลอง 2 ค่ะ จุดเด่นของที่นี่อันดับแรกเลยก็คือทำเลที่ตั้งค่ะ เพราะว่าอยู่ในช่วงของรังสิตนครนายกช่วงต้นๆ แล้วก็ไม่ต้องเข้าซอยด้วย เพราะฉะนั้นการเดินทางสะดวกสบายกว่าอย่างแน่นอน ออกจากโครงการไปอีกนิดเดียวก็ถึงทางแยกต่างระดับรังสิตซึ่งมีทั้งถนนพหลโยธิน มีดอนเมืองโทลเวย์เอาไว้ให้เดินทางเข้าเมืองได้อย่างสะดวกแล้วก็รวดเร็ว และอีกหน่อยในอนาคต ยังมีรถไฟฟ้าสายสีแดงบางซื่อรังสิตจะสร้างเสร็จในปี 2563 ด้วย ยังไม่พอค่ะ บริเวณโดยรอบโครงการนี้ต้องเรียกว่าอุดมสมบูรณ์ เพราะว่าที่แยกต่างระดับรังสิตก็มีห้างสรรพสินค้าใหญ่นะคะฟิวเจอร์พาร์ครังสิตมีโรงพยาบาลชั้นนำใกล้ๆโครงการก็โรงเรียนระดับอินเตอร์ที่ได้มาตรฐาน ร้านค้าร้านอาหารนี่เยอะแยะเลยทีเดียว ใช้ชีวิตได้อย่างสะดวกสบายแน่นอนค่ะ ในโครงการคาซ่าวิลล์รังสิตคลอง 2 เองก็มี Facility เตรียมไว้ให้ได้มาตรฐานนะคะ ทั้งคลับเฮาส์สระว่ายน้ำ ฟิตเนส แล้วก็ยังมีสวนสาธารณะให้อีก 2 สวนเลยทีเดียว ความปลอดภัยก็ได้มาตรฐานเหมือนกันค่ะ หน้าซุ้มโครงการนะคะ มีทั้งรปภ.แล้วก็กล้อง CCTV รักษาการตลอด 24 ชั่วโมง ในบ้านทุกๆหลังยังเตรียมระบบสัญญาณกันขโมยเอาไว้ให้เป็นวัสดุมาตรฐานอีกด้วยบ้านในโครงการนี้มีทั้งหมด 279 ยูนิตนะคะ เป็นบ้านเดี่ยวที่จะอยู่บนที่ดินตั้งแต่ 54 ตารางวาขึ้นไป แบบบ้านมีให้เลือก 4 แบบนะคะ พื้นที่ใช้สอยตั้งแต่ 138 ไปจนถึง 214 ตารางเมตร และที่เรามาเยี่ยมชมในวันนี้อยู่ด้านหลังค่ะ ชื่อว่า Verdance พื้นที่ใช้สอย 170 ตารางเมตร 4 ห้องนอน 3 ห้องน้ำ จอดรถได้ 2 คัน บ้านขนาดค่อนข้างใหญ่นะคะ เพราะฉะนั้นที่ดินเริ่มต้นของบ้านแบบนี้จะอยู่ที่ 60 ตารางวา เข้าไปดูกันค่ะ เข้ามาดูพื้นที่ในบ้านของแบบ Verdance นะคะ ซึ่งข้างล่างเนี่ยเขาจะแบ่งออกเป็น 2 โซนหลักๆ นั่นก็คือบริเวณที่เป็นพื้นที่เปิดโล่งตรงนี้ เปิดเข้ามาจากประตูทางเข้าหลักก็จะเป็นส่วนของ Living ที่ต่อเนื่องกับโต๊ะทานอาหารนะคะ แล้วก็จะเห็นว่าเป็นพื้นที่เปิดโล่งขนาดใหญ่ด้วย เพราะฉะนั้นเวลาที่เราเข้ามาอยู่อาศัยจริง ก็สามารถจัดวางเฟอร์นิเจอร์ได้อย่างสะดวกสบาย แล้วก็ ทั้งประตูด้านหน้านะคะ กระจกเขียวตัดแสงบานใหญ่มากๆ แล้วก็รอบบ้านก็คือหน้าต่างกระจกเขียวตัดแสงบานใหญ่ทั้งนั้นเลย เพราะฉะนั้นบรรยากาศภายในบ้านปลอดโปร่งน่าอยู่ค่ะ นี่โต๊ะอาหาร 6 ที่นั่งวางได้สบายๆ ไปดูอีกโซนนึงค่ะ จะเป็นโซนที่ 2 ที่จัดเป็นห้องหับต่างๆ ไว้ได้อย่างเป็นสัดส่วน จากหน้าบันไดนะคะ มาดูห้องนี้ก่อน นี่คือส่วนของห้องครัวค่ะ เตรียมเอาไว้ให้เป็นครัวปิดมีประตูแบบนี้ แล้วก็มีระบบประปาสุขาภิบาล เตรียมเอาไว้ให้เสร็จสรรพ เปิดหน้าต่างระบายอากาศได้ แบบนี้นะคะ แล้วก็ประตูเปิดออกไปที่ลานซักล้างด้านหลัง นี่ใต้บันไดมีห้องเก็บของด้วยค่ะ ขนาดใหญ่เลยทีเดียว และด้านนี้ก็คือห้องน้ำของชั้นล่าง ดูนะคะ ห้องน้ำชั้นล่างของที่นี่ ใช้งานได้ครบทุกฟังก์ชันก็คือส่วนแห้ง แล้วก็ส่วนที่สามารถกั้นกระจก temper เป็นห้องอาบน้ำได้เลย หน้าต่างระบายอากาศได้ด้วย สบายค่ะ ไม่มีความอับชื้นที่ห้องน้ำเขาให้ฟังก์ชันครบแบบนี้ เพราะว่าด้านนี้ค่ะ มีห้องนอนที่ 4 เป็นห้องนอนที่อยู่ชั้นล่าง อันนี้ครอบครัวที่มีผู้สูงอายุนะคะ สามารถให้ท่านอยู่ในห้องนี้ได้อย่างสบายเลยทีเดียว หรือถ้าไม่มีคุณก็สามารถปรับเปลี่ยนห้องนี้ใช้งานตามที่คุณต้องการได้อย่างสะดวกสบาย เดี๋ยวขึ้นไปดูข้างบนค่ะ โอ้นี่เขาติดป้ายวัสดุที่ใช้ด้วยค่ะ บันไดคอนกรีตเสริมเหล็ก ไหนดูซิ โอ้โห มั่นคงแข็งแรงจริงๆ ขึ้นมาบนชั้น 2 ค่ะ โอ้โห พื้นที่พักผ่อนของครอบครัวจริงๆ 3 ห้องนอนแล้วก็ 2 ห้องน้ำ นี่ห้องน้ำส่วนกลาง เพราะฉะนั้นอีก 1 ห้องน้ำก็คือใน Master Bedroom โอ้โห เป็น Master Bedroom ที่ให้ขนาดใหญ่เลยทีเดียวค่ะ เพราะฉะนั้นฟังก์ชันทุกอย่างในห้องนี้ก็ครบถ้วนทุกอย่าง เตียงนอนเตียงนี้ King Size นะคะ วางแล้วก็ยังเหลือเดินได้รอบติดกับหน้าต่างขนาดใหญ่ตรงนี้ โอ้โห นี่ยังไม่หมดค่ะ ด้านนี้ยังมีพื้นที่ใหญ่เลย เตรียมไว้ให้ทำ walk-in closet แบบนี้ก็ได้ นี่ แล้วก็ติดกับห้องแต่งตัวของเราก็คือห้องน้ำค่ะ เป็นห้องน้ำที่ชอบค่ะ เพราะว่า มีช่องรับแสงสว่าง แล้วก็สามารถระบายอากาศได้ คาซ่าวิลล์รังสิตคลอง 2 นะคะ เป็นโครงการของผู้ประกอบการอสังหาริมทรัพย์ที่มีชื่อเสียงค่ะ เพราะฉะนั้นมาตรฐานต่างๆ ถือว่าไว้วางใจได้ในระดับหนึ่งระดับของ Quality House เนี่ยแหละค่ะ ตัวโครงการอยู่ในทำเลที่สามารถเดินทางได้อย่างสะดวกสบาย รวมทั้งบริเวณโดยรอบก็อุดมสมบูรณ์ไปด้วยสิ่งอำนวยความสะดวกที่จะทำให้การใช้ชีวิตของคุณเนี่ยไม่ลำบากอย่างแน่นอน ถ้าดูแล้วชอบ ราคาอยู่ใน budget ที่คุณตั้งไว้ ก็ต้องเข้ามาชมที่โครงการค่ะ ทั้งบ้านตัวอย่างแล้วก็บ้านมาตรฐานจริง มีให้ดูครบทั้ง2อย่างเลยคาซ่าวิลล์รังสิตคลอง 2 ขอบคุณที่ติดตามนะคะ สวัสดีค่ะ